นี่รู้ไหมคะว่าเขาสำเร็จแล้ว ใครจะไปอวกาศเนี่ยสำเร็จแล้วค่ะ เที่ยวบินแรกสู่อวกาศของ Virgin Galactic ไปแล้วคุณนศแล้วก็กลับมาแล้วด้วยอ่ะ
เมื่อคืนนี้เอง มีรูปให้ดูเลย
เมื่อคืนนี้เอง
อ๋อน่าตื่นเต้นมากครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 21:30 น.ที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ รายงานว่า Richard Branson มหาเศรษฐีชาวอังกฤษได้ทะยานขึ้นสู่ขอบอวกาศเหนือทะเลทรายนิวเม็กซิโกมากกว่า 80 กิโลเมตรค่ะ กับภารกิจของ Virgin Galactic ที่ขึ้นบินด้วยเครื่องบินจรวด VSS Unity ซึ่งก็มีตัวเขาพร้อมกับลูกทีมเดินทางไป ขอบอวกาศแล้วก็กลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางการเฉลิมฉลองใหญ่ของบริษัทและผู้ชมจากทั่วโลกผ่านการสตรีมมิ่งสดนั่นเองค่ะ การทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ของทาง Virgin Galactic โดยถือเป็นครั้งแรกที่เป็นการทดสอบขึ้นบินพร้อมกับลูกเรือเต็มลำลูกเรือเต็มลำก็คือมี4คน แล้วก็มีคนขับอีก2คนนะคะเป็นก้าวสำคัญของภารกิจเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ที่แบรนสันเริ่มไว้เมื่อ 17 ปีที่แล้วค่ะซึ่งจะพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการภายในปีหน้าคือเที่ยวบินที่เขาเนี่ยไลฟ์สดมาให้ดูเนี่ยเป็นเที่ยวบินทดสอบของเขาก็น่าจะเป็นแต่มีแต่ทีมงานของเขาที่ขึ้นไปนะเพราะว่าเที่ยวบินที่เขาเปิดให้บริการแล้วก็ขายตั๋ว8ล้านบาทเนี่ยเปิดปีหน้าค่ะความสำเร็จครั้งนี้ของแบรนสันเนี่ยยังนับว่าเป็นการแซงหน้าคู่แข่งร่วมวงการอย่าง Jeff Bezos เจ้าพ่อค้าปลีกออนไลน์แห่ง Amazon ที่ก็หวังจะขึ้นบินไปสู่อวกาศด้วยเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ในโครงการ Blue Origin ของ Jeff Bezos นะคะซึ่ง Jeff Bezos นั้นมีกำหนดขึ้นทดสอบในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ แบรนสันเขาทดสอบก่อนไงทดสอบเมื่อคืนนี้ใช่ป่ะแต่ของ
อืม
Jeff Bezos เนี่ยเขาจะทดสอบวันที่ 20 ที่จะถึงนี้แล้วค่ะคุณนศคะ
Jeff Bezos นี่เขาไม่รู้ชื่ออะไรเนาะเขาเอาแต่อย่างของคุณอีลอนนี่ก็คือว่า SpaceX ใช่ไหมฮะอันนี้ชื่อ
อันนี้ Virgin Galactic
Blue Origin หก
Blue Origin Blue Origin นี่เป็นของ
ก็ วันที่ 12ก็อีก 7-8 วันเนี่ยนะครับก็ทาง
ค่ะ
Amazon ก็จะลองบ้างแล้วนะฮะการทดสอบดังกล่าวครับแบรนสัน เป็นครั้งที่22นะฮะของ Virgin Atlantic แล้วก็เป็นประเทศแรกของโลกครับที่มีการเดินทางแบบที่ แบบ เป็นคนปกตินะเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าเดิมทีคนที่จะออกไปเนี่ยก็คือเป็นนักบินอวกาศใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นสายการบินพาณิชย์ใช่ไหมครับคือหมายความว่าใครก็ได้นี่เขาออกไปเล่นใน นี่ภาวะเขาเรียกอะไร ไร้น้ำหนักใช่ไหมฮะเนี่ยออกมาเด้งดิ้งเด้นกันเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการเที่ยวบินที่เป็นนักบินอวกาศที่จะต้องฝึกนะครับแต่ว่าการบินพาณิชย์หมายความว่าใครก็ได้ผมว่าก็ต้องฝึกอะนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะขึ้นไปได้นะการที่บินขึ้นไปจุดที่กำหนดไว้ที่ความสูงที่ 14,020 เมตรครับ
อืม
ยานชื่อว่ายาน VSS Unity ได้การมันปล่อยตัวเนี่ยมันมี เมื่อกี้เราจะเห็นภาพนะมันจะมียานอันใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พาขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปความสูงประมาณ
อืม
85.9 กิโลเมตรครับจากนั้นเนี่ย มันจะปล่อยไอ้ตัวเล็กออกมาเป็นเหมือนปล่อยลูกออกมานะแล้วก็บินต่อนี่เนี่ยดูนะเห็นที่ตัวใหญ่ใช่ไหมครับดูอันล่างนะครับ
อืม ค่ะ อาๆๆๆ
มันจะปล่ อยยานขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยพอถึงความสูงเนี่ยนะครับมันจะเกิดสภาวะไร้น้ำหนักขึ้นมาครับ แล้วก็นี่นะนี่มีตัวเล็กออกมาอีกปล่อยลูกออกมา
อ๋อนี่ ไงนี่ไง นี่คือ ยานตัวเล็กอะที่ยานลำใหญ่ปล่อยลูกออกมาปุ๊บยานลำเล็กนั่นคือยานที่มีผู้โดยสารใช่ไหมคุณโน้ต
ใช่ อันนี้แหละที่ขึ้นไปบนอวกาศนะครับแล้วก็พอขึ้นไปเสร็จพอในอยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็
อ๋อ
เริ่ม อยู่ได้ผมไม่รู้ว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะแต่ว่าเขาก็ล่อนลงครับด้วยยานลำเล็กนี่แหละก็คือเป็นการที่แบบว่าฝากขึ้นไปเหมือนกับเมื่อก่อน ยาน Challenger ใช่ไหมก็คือเหมือนกันก็คือมีเกาะหลังขึ้นไปอย่างเงี้ยก็เขาทดสอบมาตั้ง17ปีแล้วเนาะก็คืออันเนี้ยเป็น ปีหน้าเนาะ พวกเราก็มีโอกาสละถ้าเราอยากจะ
ค่ะ
เกิดมาสักครั้งแล้วก็มีสภาวะไร้น้ำหนักนะครับก็ลองไปติดต่อ Virgin Atlantic ได้ครับ
อันนี้เป็น Virgin Galactic ของ Richard Branson นะคะใช่
อะไร
ส่วนของ Jeff Bezos แห่ง Amazon นี่คือ Blue Origin คุณคงศักดิ์บอกใช่ใช่Blue Origin ส่วนของคุณอีลอน
โอ้ นะ
มัสก์คือ SpaceX ไง
X
สามเจ้าสามเจ้านะมหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีเขาแข่งกันอยู่ค่ะ
มีหลายเจ้านี่ราคาต้องลงแล้วนะ
อา นะคะสำหรับของVirgin
<laughs>
Galactic นี้นะคะ รอซื้อตั๋วปีหน้า 8 ล้านบาทนะคะ เก็บตังค์ใส่กระปุกไว้ก่อนนะคะ